ธนาคารที่มีชื่อเสียงและโด่งดัง และอาจจะใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย ประกาศปรับเป้าราคาทองคำปี หกแปด รู้ไหมครับไปจอดที่ไหนต้องฟัง ในขณะเดียวกันปรับเป้าขึ้นมาถึง เก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐอีกกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขามองไปถึงกลางปีหน้าด้วยนะฮะว่าทองคำโลกจะไปแตะเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐพร้อมคำเตือนพอพ้นกลางปีหน้าให้ระวังนะครับท่านผู้ชมรู้จักธนาคารชื่อนี้ไหมครับ เอ เอ็น แซด เอ เอ็น แซด เนี่ยก็เป็นธนาคารชั้นนำและมีชื่อเสียงโด่งดังแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นธนาคารนี้ในบ้านเราก็เคยมีสาขาเป็นสำนักงานร่วมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เอ เอ็น แซด เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารที่มักจะเขาบอกเปิดเผยมุมมองเกี่ยวกับราคาทองคำในตลาดโลกอย่างสม่ำเสมอนะครับและล่าสุดเนี่ยธนาคาร เอ เอ็น แซด ก็ได้เปิดเผยว่าเป้าหมายราคาทองคำตลาดโลกสิ้นปีนะ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะจากเดิมเขามองว่าจอด สามพันห้าร้อย ซึ่งตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ราคาเมื่อคืนก็ สี่พันสามร้อย แล้วถูกไหมฮะเขาปรับราคาเป้าหมายทองคำโลกสิ้นปีนี้ ขึ้นอีก เก้าร้อย ดอลลาร์ หรือบวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากมุมมองเดิมที่ สามพันห้าร้อย ขึ้นมาอยู่ตรงไหนไหมฮะสิ้นปีเขามองว่า สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ ขณะนี้เรา สี่พันสามร้อย แล้วถูกไหมฮะแล้วเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ สองเดือนครึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามุมมองนี้ของ เอ เอ็น แซด จะแม่นหรือไม่แม่นนะฮะทีนี้เหตุผลที่ธนาคาร เอ เอ็น แซด มองราคาทองคำสิ้นปีนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ปรับขึ้นมาถึง เก้าร้อย ดอลลาร์เนี่ยก็เพราะว่า ความไม่แน่นอนในภาวะเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้มีอยู่สูงอย่างมากๆไปเรื่อยๆ สอง ความไม่แน่นอนในตลาดการเงินซึ่งตอนนี้เราจะพบว่าสภาพของการเงินล้นนะฮะเนื่องจากว่าไม่สามารถปล่อยกู้ได้หรือไม่สามารถทำ transaction อะไรได้อันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยมันเกิดขึ้นทั่วโลกอยู่พอสมควรเพราะว่าดอกเบี้ยเป็นช่วงขาลงนะครับต่อมาครับปัจจัยที่สามคือความขัดแย้งในปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งยังคงเกิดขึ้นอยู่และต่อเนื่องนะครับรวมถึงอีกมุมมองหนึ่งก็คือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดเนี่ยนะครับยังคงอยู่ในรอบของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นต่อเนื่องจากปีนี้ไปถึงปีหน้านะครับนี่คือสิ่งที่เขามองว่าทำไมสิ้นปีก็ถึงปรับราคาทองคำขึ้นมาถึง เก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐมาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับทีนี้เขามองต่อไปเลยครับว่าแล้วปีหน้าเป็นยังไง สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับเขาคาดว่าเมื่อถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก เอ เอ็น แซด มองราคาทองคำโลกจะไปแตะที่ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ กลางปีหน้านะ สี่พันหกร้อย ขณะที่สิ้นปีนี้เขามอง สี่พันสี่ร้อย แสดงว่าราคาสูงสุดจากสิ้นปีนี้ถ้ามาจริง สี่พันสี่ร้อย มันยังจะเหวี่ยงขึ้นไปอีกได้ประมาณอีก สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เมื่อถึงกลางปีหน้าในมุมมองของธนาคาร เอ เอ็น แซด เพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะเขามองว่ารอบของการขึ้นของธนาคารกลางสหรัฐในแง่ของ รอบการลงดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมันน่าจะจบประมาณกลางปีหน้าและนี่ก็คือคำเตือนของเขาที่เริ่มบอกแล้วนะครับเขาบอกว่าพอพ้นช่วงกลางปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ ราคาทองคำ อาจจะเข้าจังหวะของการเริ่มปรับฐานในลักษณะระยะกลางนี่คือคำที่ก็เริ่มเตือนแล้วนะครับด้วยเหตุผลเขามองอย่างนี้ครับว่าแบงก์ชาติสหรัฐเนี่ยน่าจะได้ข้อสรุป รอบการลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในปี สองพันยี่สิบหก ในช่วงก่อนกลางปีหน้าเนี่ยอย่างนี้คือสิ่งที่เขาเริ่มเตือนคือต้องกลับเข้ามาดูครับว่าทองคำที่วิ่งกันมาตั้งแต่หนึ่งตุลาเนี่ยนะจนถึงวันที่สิบหกตุลาคมเนี่ย หนึ่งในเหตุผลที่อธิบายอยู่ตลอดเวลาตามหน้าสื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อเศรษฐกิจการลงทุนก็คือความมั่นใจว่าจะลดดอกเบี้ยระยะสั้นในการประชุมรอบเดือนตุลาคมต่อจากการประชุมก่อนหน้าเดือนตุลาคม เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลี้ยงให้ราคาทองคำมันขึ้นมาเรื่อยๆและอย่าลืมนะครับว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมันยังเหลืออีกประมาณสองรอบด้วยนะ นับเดือนตุลาคมด้วยนะยังเหลืออีกสองรอบซึ่งหลายคนก็เคยมองว่าจะลงถึงสามรอบรอบละสลึงก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้มุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นเอกฉันท์แล้วคือต้องมีการลงสองรอบ นั่นก็คือรอบตุลาคมรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะไปโผล่ ไม่ทันวาก็ต้องเนี่ยอีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ ทีนี้พอ เอ เอ็น แซด เขามองอย่างนี้นี่นะครับก็เลยทำให้เขามองต่อไปครับว่าดูสิครับราคาทองคำที่ขึ้นมาถึงเมื่อคืน สี่พันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้มันมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วถามว่า ในช่วงระยะสั้นๆธนาคาร เอ เอ็น แซด มองไหมว่าจะเกิดการทำกำไรปรับฐานลงรุนแรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะบทความของธนาคาร เอ เอ็น แซด เขามองว่าถ้าดูในขณะนี้นะขณะนี้ที่เราคุยกันไลฟ์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะยังไม่เห็นสัญญาณว่าแรงส่งที่ดันราคาทองคำจะสะดุดหยุดลงโอ้โห ธนาคารนี้มองว่า ไม่คิดว่าจะหยุดซะด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้พอมันไม่หยุดลงเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าในช่วงระยะสั้นเนี่ยเขายังมองไม่เห็นว่ามันจะมีแรงเทขายออกมาจนกระทั่งทำให้เกิดการปรับราคาเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเตือนต่อไปก็คือหลังจากกลางปีกลางปีหน้าไปแล้วต้องระวังเรื่องนี้กันแล้วนะครับนอกจากนี้เองนี่นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าการปรับขึ้นราคาทองคำของ เอ เอ็น แซด นั้นค่อนข้างมีความใกล้เคียงอย่างมากๆนะในตลอดทั้งปีที่แล้วผมก็มีสถิติของแบงก์นี้ปรับขึ้นราคาทองคำซึ่งค่อนข้างที่จะใกล้เคียงอย่างมากๆเช่นเดียวกันนะครับ